เอาเลยครับก็สวีดัสสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Common Baby CH อีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาลุยกันในโหมด rank 4 คนมือนี้มาชุดผู้หญิงอีกแล้วปลอมตัวมาวะท่านี้วันนี้มาลง rank นะลง rank อีหลีครับผมนี่มีผู้บ่าวมาอ่อยมาเฮ้ย <laughs> เราต้องปลอมตัวมานะครับผมนี่เผื่อเขาจะได้สงสารไม่ยิงเรานะครับผม <laughs> ห้าขวเอาละครับผมวันนี้มา ไปรู้กันดีกว่ากับ สาวเอบางร่างเล็กครับผมนี่ถือคาตานะมาแล้วจังหวะนี้มันอยู่ไสละหือโอ้โห มันอยู่แถวไหนโอ้มันอยู่แถวฐานว่ะเฮ้ยท่านผู้ชม ผมว่าเราต้องบุกว่ะโอ้ยนั่นเน่นั่นเน่มันอยู่ฐานอุ้ยโอ้โห โดนปืนพกยิงมา แสกหน้ามาเลยเมื่อกี้จังหวะนี้มันอยู่ไสละหืออันนี้ อยู่ตรงไหนโอ้ยกองอ้วกยวกแล้วบักข้านั่นว่าท่านได้เฮ็ดหยังอยู่โอ้ยสงสัยจะพับจอนี่ขออนุญาตซ้ำทิ้งไปเลยครับผมจังหวะนี้พลาดแล้วมึงพลาดแล้วเกมแรกก็มาล้มมวยแล้วตอนนี้เฮ้ยเพื่อนเราก็ดาวเฮ้ยโดนอะไรวะโอ้โหM500เฮ้ยบักข้านี่มาหยังมาหยังล่ะครับเรียบร้อยหัวหลุด วิ่งตรงๆแบบนี้ขออนุญาตกินหัวแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้ นี่เอามาบ่ล่ะเฮ้ย เพื่อนตายไปสองเฮ้ยจังหวะนี้มันก็ตายไปสองเหมือนกันยังไงฮะมันอยู่ตรงไหนโอ้เหมือนจะอยู่ตรงบ้านครับผม เฮ้ยบนบ้านเราก็มีนะบนหลังคาเนี่ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นฝั่งนู้นมีว่ะเฮ้ยเอ้ยอยู่ไหนวะ ย่างไปย่างมาอยู่นี่เอ้ยร้อนไปทั่วได้บ่นี่อันนี้ยังไงเฮ้ยมาแล้วจะไปเฮ้ยยังไงฮะก็มาดิครับก็มาดิครับเฮ้ยยังไงก็มาดิก็มาดิโอ้ยมันแลนไปแล้วมึงแลนนะโอ้ยมันจุกเหรอจุกมาจุกมาโอ้ยเรียบร้อยหัวหลุดครับผมลากวนกันได้ทีเดียวจ้า หัวหลุดแบบนี้ขออนุญาตพันยาก่อนแล้วกันครับผมนี่สวยงาม เอาเลยครับเหลือตัวสุดท้ายแล้วจังหวะนี้ใครจะได้ไปเอ้ายืนโล่งๆแบบนี้ยืนโล่งๆแบบนี้เอายังไงอะฮะยืนโล่งๆแบบนี้มึงสิไปใส่ละเรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนเก๊กโรงเรียนกินกันเลยทีเดียวเชียวนี่ครับผมนี่ เอาละครับ ถ้ามีเสียง น้องผู้ชายแทรกขึ้นมาก็นั่นละ <laughs> ตามนั่นละนี่เดี๋ยวเจอตึงเดี๋ยวเจอตึงนี่ฮะขวนี่เดี๋ยวเล่นให้เบิ้งครับผมตอนนี้จัดไป3คิวนะผม แรงก็เพิ่ง diamond เอง นะฮะเพราะว่ามันรีไปที่แพทเนาะ เรียน3เกมมันก็ diamond แล้ว เอาละครับมา ไปลุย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 กันดีกว่าครับผมมาเรามากับ MP40 นะครับผมรู้สึกว่าแพทนี้จะเล่นดีมาก หลุดเอาหลุดเอาหัวหลุดหัวหลุดถ้าว่างเป่าได้เด้อเฮ้ยแน่มีคนมาไหมเนี่ยโอ้โหมันไม่มีใครมาเลยเว้ยมันอยู่ขวาว่ะเฮ้ยมันไปอยู่ขวากันนะเนี่ย จังหวะนี้ ยังไงฮะโอ้โหมันไม่มีใครขึ้นมาเลยว่ะท่านผู้ชมเรา รออยู่ตรงนี้ ไอเราก็แบบว่าหิวคิวอะดิแต่ว่าไม่มีปืนยิงไกลครับผมอุ้ยเพื่อนโดนว่ะเฮ้ยต้องกลับไปช่วยแล้วจังหวะนี้มันอ้อมไปไหนเราโอ้ยพูดเดียวพูดเดียวพูดเดียวอ้อมไปไกลมึงยองไหนแล้วอุ้ยมัน ปักไอ้วอลท่านผู้ชม ยังไงออกมาอีกบอออกมาอีกบอเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนอุ้ยไปแล้วมันหลบไปข้างในแล้วเฮ้ยยังไงฮะจังหวะเปิด เราเปิดจุดมันไปครับผมจังหวะนี้จุดขึ้นโคตรนานแล้วบอกเลยครับผมจังหวะนี้ยังไงเฮ้ยมาแล้วมาแล้วจ้ามัจจุราชมัจจุราชมาแล้วเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมขออนุญาตซ้ำทิ้งก่อนเลยสวยงามครับผมโอ้โหได้หมวกมันมาจังหวะนี้เพื่อนก็ตายไป2เราเหลือ2คนนะฮะเฮ้ยยังไงจังหวะนี้มึงจะเอาบ่ ไปพูดแล้วโอ้ยังไงเพื่อนยิงได้1ว่ะตัว ยิงได้1ตัวว่ะเฮ้ยหลังก็เข้าโอ้เพื่อนยิงดาวเพื่อนยิงดาวไปแล้วเจ้า พี่มี skill ด้วยน้องเฮ้ยมันแลนไปพูดแล้วมึงโดดลงมาไหมมึงโดดลงมายังล่ะครับเรียบร้อยไอ้มีเปิดจุดแล้วน้องเอ้ย มึงเป็นไหนบะเนี่ยโอ้โหรู้ชัด ทุกความเคลื่อนไหวนี่แล่นไปใส่รูเบิร์ดครับผมนี่บอกเลยว่า มีประโยชน์มากๆเปิดจุดนะครับผมนี่สวยงาม มาไปลุยกันตัวดีกว่าครับผม เกมนี้บอกเลยว่าของฟูนะฮะมีทั้งปืนไกลมีทั้งกระหมวกไว้ระเบิดไอ้วอครบ บอกเลยว่านัวนัวนัว ไปครับผมจังหวะนี้แล่นไปเลยจ้าหันไปทางซ้ายเฮ้ยมันสิแล่นไปแต่โอ้โหเจ็บโอ้โหเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมขอซ้ำทิ้งซ้ำทิ้งโอ้โหซ้ำไปโคตรเยอะแต่ว่ามันหลบไปแล้วว่ะท่านผู้ชมเมียนมันมาสุบโมจอยห้าหัวโอ้ยเรียบร้อยคิวจอยโอ้ยมันไปทางซ้ายแล้วตัวหนึ่งมาเฮ้ยเอาระเบิดไปกินครับผมถึงหรือเปล่าวะถึงหรือเปล่าโอ้โหถึงอยู่นะแต่ว่าเพื่อนเอาไปกินแล้วจังหวะนี้เพื่อนยิงดาวไปจ้อยโอ้ระเบิดคิวมันยังไงฮะจังหวะนี้ข้างล่างเฮ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียงเท้าอยู่ข้างนอกครับผมจังหวะนี้เอายังไงเพื่อนกูดาวมันสิไปแซวโอ้ยมันแปลงร่างโอ้ยบางลิงลิงจักจักลิงจักจักบ่ดูเลือดดูเลือดขอดูเลือดแน่ขอดูเลือดแน่เอามึงเรียนไปแซวขอดูเลือดแน่ขอดูเลือดแน่ก็มาดิก็มาดิครับเรียบร้อยหัวหลุดครับผมจังหวะนี้มึงจะเจอตายไปหัวแตกครับผมชุบเพื่อนก่อนรายการผมเอาบางครั้งนี่มึงบ่ให้ชุบบ่ก็มามึงกับมาตีเลยเรียบร้อยหัวหลุดไปอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห 70 พูนสวัสดิ์ครับผม โอ้ยมันก็พอได้นัวอยู่ 3-0 แล้วบัดนี้
ของอยู่นี่
แมนเอาเลยครับ เราไปดูกันตัวดีกว่าเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายหรือว่ามันจะแก้มือคืนได้นะฮะเราก็ไปชมกันนะครับแบบนี้มัน ต้อง AW นะฮะ AW AWM จังหวะนี้ส่องไปที่ตรงกลางครับจะมีใครวิ่งมาผ่านเลยหรือเปล่าโอ้อย่ามาบังกูไปล่ะเฮ้ยยังไงจังหวะโอ้ยไม่โดนซุยเขาดัก ไม่โดนใครสักคนเลยท่านผู้ชม <laughs> ห้าหัว ไม่เป็นไรครับผมแลนเข้าไปตัวจังหวะนี้เธอสวยงามอาจารย์เอะมีไหมเนี่ยเฮ้ยมันไม่มีว่ะท่านผู้ชม อันนี้อยู่ข้างนอกอันนี้ ใจเย็นๆ มันคือเงียบทำไมทางพี่หรือว่ามันไปทางเพื่อนเราวะ ใจเย็นนะครับเราต้องดูเชิงดูก่อนถ้ามันไม่มีเราค่อยออกไปนะ แลนมาเบิ่งกันดูมีไหมหูเพื่อนเราดาวแล้วผมจังหวะนี้ผมว่าน่าอยู่ทางนั้นน่ะเยอะ โหเรียบร้อยศพแรกผ่านไปว่ะศพ2ศพ3ค่อยๆผ่านไปว่ะเฮ้ยจังหวะนี้เพื่อนเราดาวไปแล้วนะฮะโดนโถมนะอ๋อเพื่อนกูก็กำลังดาวอีกแล้วตัวหนึ่งอ่ะ โอ้ยยังไงฮะยิงกันอยู่ข้างล่างเพื่อนเอ้ยโดนซุมโดนลุมแล้วเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมจังหวะนี้เพื่อนเราไม่ใช่มันนะโอ้โหเรียบร้อยโดนซับมึงแย่หนังล่ะมึงนังหยังล่ะมึงนังหยังล่ะหูยสุยคนดักเอ้ยเพื่อนเรากูดาวอีกแล้วมึงยืนหยังล่ะเรียบร้อยดาวดาวขอซ้ำทิ้ง ดาวขอซ้ำทิ้งก่อนเลยจังหวะนี้ยังไงโอ้ยอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างว่า3-1วะตอนนี้โอ้โหจังหวะนี้ยังไงเอายืนยังมึงยืนถ่ามึงยืนถ่าเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมแล้วยังไงอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอุ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันเล่นสไนเอ้ยหลังเขา ใจเย็นเพื่อนมาทำไมอุ้ย พ่อได้ยัดพ่อได้ยัดเรียบร้อยหัวหลุดครับผมจังหวะนี้ก็มาดิครับอ๋อ หมอนี่อยากถือบ่อยากถือของบ่เอาบ่ล่ะเอาบ่ล่ะเอาบ่ล่ะยังไงจุกซ้ายจุกขวาจุกซ้ายจุกขวาโอ้โหล็อกตัวล้มถ้าไม่ล็อกตัวล้มบอกเลยจ้อมาแล่นนะโอ้ย เรียบร้อยลุงเฮียนเก๊กกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม วิ่งมาแบบนี้เจอผู้สาวปาดหน้าเอาหน้าแหกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนี่ บอกเลยว่าสุดยอดนะครับผมนี่เรา ปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะมันก็จะแบบว่าประมาทเราอะนะมันเห็นเราเป็นผู้หญิงอะนะมันสิแล่นใส่แล่นใส่แต่ตัวอ้าวก็มาดิครับก็มาดิครับนี่เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็พอได้นัวไม่ได้เฮฮาอยู่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับผมนี่ ก็ ขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วกันนะครับผม เนื่องจากไม่ได้ลงคลิปนานคนบึงหายเบิด <laughs> คนดูไม่เหลือกันเลยทีเดียวเชียวผมไม่เป็นไรครับผมเราค่อยๆสร้างกันไปใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย